แต่เห็นเขาบอกว่ารถดูดซ่วม
รถสูบส้วม รถสูบสิ่งปฏิกูล
ใช่
รู้จักในการ์ตูนเหรอ
สิ่งปฏิกูลคืออะไร
หรือว่าคุณครูสอน
ไม่นะดูจาก
ดูจากไอ้ YouTube มานะ
ใช่
เออป๊าป๊าไม่เคยเล่าให้ฟังสักทีว่ารถสูบส้วมมันคืออะไร รู้แต่ว่ารถสูบส้วมสูบส้วมรถ
แต่ว่าทำไมตอนนี้อะไรก็ ทำไมตอนนี้ดูในการ์ตูนแต่ว่าเขาว่ารถดูดซ่วม
นะอ๋อ YouTube มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนี่ย นะ ดู ก็ดู ดูแหละอันไหนที่มีประโยชน์ก็ จำเอามันก็ดีแหละ YouTube น่ะแต่ว่า อันไหนที่มันไม่ดีอย่าไปทำตามอย่าไปพูดตามอันไหนที่มัน รุนแรงอย่ามาเล่นกันกับน้องได้ยินไหม
นะไม่
อย่างอันนาไปดูอันมันเล่นกันแรงๆแบบหยอกกันอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นกันกับน้องหยอกกันกับน้องเจ็บทีเนี้ย มันก็โดนอ่ะป้ามาม่าบ่น
ถ้าเราจะไปจากกินข้าวตรงไหนหรอ
หืม
ถ้าเราจะไปจากกินข้าวตรงไหนหรอ
ดูก่อน ไปเรื่อยๆแหละ
ตรงนี้ไหมตรงที่ร่มๆหรอ
ตรงที่ร่มๆยังหาไม่เจอเลย
ถ้าเรานี่เรากินข้าวตรง ตอนที่กลับบ้าน
ตอนไหน
ไม่เอา
ต้องกลับบ้าน
ไม่เอา
เออเดี๋ยว หาที่จอดก่อน หิวข้าวกันแล้วเหรอ
อยู่แล้ว ใจเย็นยัง แต่ว่าหิวแล้ว
หืม
ก็หิวแล้ว
หิวกันแล้ว นี่แหละอยากมากันจังอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
น่าจะ
หืม
อยาก
มาชอบมานั่งอัดปลากระป๋องเป็นไงล่ะ
ไปปลากระป๋อง
แล้วไม่ใช่นั่งใกล้ๆนะนั่งไกลด้วยนะ
แมว
นี่ไงโอ้ เป็นไงรถขึ้นเขา มันก็ต้องค่อยๆขึ้นอย่างนี้แหละ มันไม่ได้เหมือนรถเก๋งนะ พอจะได้เหยียบปูดปาดปูดปาดขึ้น อันนี้รถมันบรรทุกของ มันก็ต้องค่อยๆขึ้น เห็นไหม
ก็คิดว่าไปเดี๋ยวอ๋อก็คิดว่าทางนี้เป็นหรอขับช้า
ขับช้ารถมันก็ค่อยๆไหลขึ้นไงเราเหยียบเหมือนรถเก๋งไม่ได้เพราะว่าเราเป็นรถบรรทุก จะไปขึ้นเหมือนรถเก๋งไม่ได้เห็นไหมรถเก๋งเขาก็วิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ด ของเรารถบรรทุกเราก็ต้องปล่อยมันไหลขึ้น เดี๋ยว ถ้าเกิดไปฝืนมันมากเดี๋ยวความร้อนขึ้นเครื่องพังกลางภูเขาไปไหนมาไหนไม่ได้